บ้านบนดอยที่มีสีสันของไร่กาแฟ บ้านมณีพฤกษ์ หมู่บ้านบนดอยสูงของชาวม้ง อยู่ในพื้นที่อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ที่หมู่บ้านมณีพฤกษ์มีลักษณะภูมิประเทศอยู่บนดอยสูงเหมาะสมกับการปลูกกาแฟ ระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา มีการเผยแพร่องค์ความรู้พร้อมช่องทางจัดจำหน่าย ทำให้ชาวม้งที่บ้านมณีพฤกษ์นิยมปลูกกาแฟ มีกาแฟพันธุ์อาราบิก้าหลายสายพันธุ์ แต่ที่มีมูลค่าการตลาดสูงที่สุด คือพันธุ์เกอิชา ชาวม้งจะปลูกกาแฟผสมผสานกับผืนป่า และปลูกต้นกล้วยแซมขึ้นมาเพื่อให้ร่มเงา เป็นการสร้างระบบนิเวศในธรรมชาติเพื่อส่งผลดีต่อการเติบโตของต้นกาแฟ กระบวนการผลิตกาแฟของที่นี่ให้รสชาติกาแฟที่ได้รับรางวัลและมีราคาสูง วิวยามเย็น แสงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น อากาศเย็นสบาย มองเห็นทิวเขาเรียงรายสุดสายตา นั่งชมวิวตะวันลับฟ้า บนสวนกาแฟเกอิชาที่บ้านมณีพฤกษ์ ชมวิวและชิมผลไม้บนดอยแบบชิลๆ เพลินใจเพลินตา รอแสงเปลี่ยนสีเมื่อจันทร์ส่องฟ้า คืนนี้นอนหลับฝันดีที่บ้านบนดอยในสวนกาแฟเกอิชา สวัสดีเช้านี้ด้วยกลิ่นหอมของกาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์เกอิชา ที่ปลูกและผ่านกระบวนการผลิต ของชาวม้งที่บ้านมณีพฤกษ์ กาแฟแก้วนี้กลิ่นหอมอ่อนๆ และรสชาติเปรี้ยวแบบซีตรัสของส้มที่เป็นเอกลักษณ์ของกาแฟเกอิชา ตลาดนัดของชาวม้งเพื่อชาวม้ง ดูแล้วเหมือนการแสดงงานศิลปะบนยอดดอย ธรรมชาติให้คุณค่ากับผู้อยู่อาศัยเสมอ ถ้าเรียนรู้อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเข้าใจ และรักษาธรรมชาติเอาไว้ตลอดไป เหมือนวิถีชีวิตชาวม้งที่บ้านมณีพฤกษ์ที่ได้มาสัมผัส